พบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิก รัชดาภิเษก32นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับน้องอุ้งอิงนะครับเป็นชาวสมุทรสาครใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ หนูสูงเท่าไหร่คะ
163ค่ะ
น้ำหนักกี่กิโล
54ค่ะ
54นะหมอผ่าตัดอะไรไปให้จ๊ะ
เสริมหน้าอกค่ะ
เสริมหน้าอกไปวันนี้มาตัดไหมแล้วชอบรูปทรงไหมคะ
ชอบมากค่ะ
ดูแลง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ไม่ต้องใส่ท่อระบายใช่ไหมแล้วไม่เขียวไม่ช้ำเลย
ใช่ใช่ <laughs> ค่ะ
ทรงสวย
ค่ะ
ไม่ไหลออกข้างแต่คำว่าไม่ไหลออกข้างของเราเนี่ยก็ไม่ได้แข็งเป็นซาลาเปานะใช่ไหมครับเมื่อกี้คนไข้ก็สัมผัสแล้วนะ
ไม่เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับก็ happy แหละนะครับผม
ค่ะใช่
การดูแลทีมงานเป็นไงบ้าง
บริการดีค่ะก็คือมีทักถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง
กวนใจหนูไหมตักถามเกินเยอะเกินไปไหม
ค่ะ ไม่ไม่ค่ะดีดีค่ะดีกว่าเงียบ <laughs> ใช
พอดีพอดีนะ ดีกว่าเงียบนะไม่ใช่ว่าผ่าตัดเสร็จแล้วเธอกับฉันไม่รู้จักกัน
่ ใช่ใช่ค่ะ
นะเราก็ยังติดต่อดูแลกันอยู่นะครับนะมีอะไรก็ทักกันมาให้คำแนะนำนะฮะให้การดูแลมีการนัดหมายที่เป็นระบบชัดเจนนะครับนะตัวผมเองก็ดูแลกันทางไลน์อยู่ทุกวันนะครับนะวันนี้ก็ตัดไหมแล้วเรียบร้อยได้รับคำแนะนำจากทีมงานสตาฟเราแล้วนะครับหนูมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆชาวอัญญวินเราไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจนะคะก็ติดตามเพจของคุณหมอได้นะคะแล้วก็สามารถดูรีวิวได้เพราะว่าทุกเคสคือปังมาก ค่ะ
เอางั้นเลยนะ
ใช่แล้วก็คือปลอดภัย
<laughs> ครับ
แล้วก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดอะค่ะ
ฮะ
ก็คือโอเคค่ะพอใจค่ะ
ไม่เจ็บแล้วก็ฟื้นตัวเร็วด้วย
ใช่ค่ะก็คือ 3วันก็คือโอเคแล้ว
ดูแลแผลง่ายด้วย 3 วันโอเคแล้วนะครับก็เป็นแนวทางไว้สำหรับท่านที่สนใจจะมาทำผ่าตัดนะจะต้องลางานกี่วันนะครับจะต้องพักฟื้นกี่วันเนี่ยคนไข้พูดเองไม่มีสคริปต์ล่วงหน้า
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองคนเดียวด้วยเคสนี้ใช่
ครับเนาะก็ 3 วันเองนะครับน้อยกว่ากักตัวโควิดอีกนะครับนะก็เรียนฝากไว้นะครับท่านที่สนใจจะทำผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งนะครับ
ใช่
มาพบกับศัลยแพทย์ตกแต่งตัวจริงนะครับท่านทราบชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับเช็คได้ในแพทยสภานะฮะก็เป็น ความจริงใจเบื้องต้นที่เรามอบให้กับคนไข้ของเราทุกท่านนะครับนะผมก็ทำผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งนะครับทำตา2ชั้นเสริมจมูกเสริมคางฉีดดูดไขมันแก้ไขปัญหาการฉีดสารแปลกปลอมนะครับทำผ่าตัดเสริมหน้าอกทั้งในระดับโรงพยาบาลและในระดับคลินิกนะครับท่านก็นัดเข้ามาทาง ไลน์นะครับทางหน้าเพจนะครับแต่อย่าโทรมานะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลารับโทรศัพท์จริงๆนะครับแล้วก็รีวิวทุกเคสเป็นรีวิวจริงนะครับไม่มีสคริปต์แล้วก็ได้รับความกรุณาจากคนไข้ที่มีความศรัทธาเชื่อมั่นกับเรามาตลอดนะครับสคริปต์ไม่มีนะครับก็รีวิวกันสดๆอย่างเงี้ยนะครับ ง่ายๆแล้วก็เป็นความจริงตรงไปตรงมากันนะครับวันนี้ขอบคุณน้องอุ้งอิงมากเลยให้เดินทางกลับสมุทรสาครด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นแล้วรูปทรงเนี่ยดีกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็สวยเลยนะครับนะต้องขอบพระคุณคนไข้ไว้ด้วยนะครับครับงั้นวันนี้เราลาชาวนิวินไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ใช่ ค่ะ